เมนูนี้เอาใจสาย low carb ค่ะเผ่าคีโตเอาไปปรับสูตรได้นะ
ค่ะ
เห็นหน้าตาเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ของจริงแบบนี้แต่ว่าไม่ได้ทำมาจากแป้งเลยค่ะ
เห็น
จานนี้นะคะมีแค่เห็ดแล้วก็เนื้อไก่ก็อร่อยแล้วมาดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะคะอันดับแรกค่ะ
แล้ว คะ
เลือกเห็ดพอร์โตเบลโลนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบเท่าฝ่ามือเลย อันนี้นะคะเราซื้อมาจากห้างแมคโครค่ะ หรือว่าโลตัสก็มีขายอยู่เหมือนกันนะ ลองหาดู เห็ดพอร์โตเบลโลจะมีรสชาติหวานค่ะ เนื้อแน่นมากมีความหนึบหนับหน่อยๆลงไปทีนึงก็คือเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
กัด
หลังจากล้างทำความสะอาดนะคะ เราจะมาหมักด้วยน้ำส้มสายชูบัลซามิกค่ะรสชาติเปรี้ยวนำค่ะ
รส
แล้วก็มีความหวานเล็กน้อยเราจะหมักกับน้ำมันงานะคะ
เรา
เพื่อเพิ่มความหอมค่ะใส่เกลือตัดรสชาติสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ตามด้วยใบออริกาโนค่ะ แล้วก็เราจะใส่กระเทียมบดลงไปนะคะ ส่วนใครอยากได้ความเผ็ดร้อนนะคะ แนะนำว่าให้ใส่พริกไทยค่ะ หมักเอาไว้ สิบห้า นาทีนะคะนำเข้าหม้อทอด หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สิบ นาทีค่ะ ระหว่างนี้เรามาหมักตัวไก่กันนะคะ ใช้น้ำส้มสายชูบัลซามิกเหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยผงสามเกลอ ต่อด้วยซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็น้ำผึ้ง ใส่ใบออริกาโนไปสักนิดนึงค่ะเมนูนี้จะมีความเปรี้ยวนำค่ะ
ค่ะ
สามารถเปลี่ยนจากน้ำส้มสายชูบัลซามิกเป็นซอสอย่างอื่นได้นะคะซอสเทริยากิก็น่าสนใจค่ะ
ค่ะ
เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราจะพลิกกลับด้านเห็ดค่ะ อบไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาอบไก่กันต่อเลยค่ะ เอาด้านหนังลงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็จะมาพลิกกลับด้านไก่นะคะ เอาหนังขึ้นค่ะ อบต่ออีก ห้า นาทีแล้วนะคะ
เสร็จ
ก็มาจัดจานกันเลยค่ะสามารถใส่ผักใบเขียวเพิ่มเติมได้เลยค่ะ
ค่ะ
แต่เรามีแค่มะเขือเทศ เพิ่มความเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ด้วยการโรยงาขาวลงไปค่ะ